ตอนนี้กำลังมารับน้องมะเม่านะคะ ลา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  วันนี้ตาก้ามารับน้องมีคอล่าด้วย ตอนนี้เป็นคุณหมอ
ปกติแล้วถ้าผ่าก่อนจะฟื้น
นี่ยาของน้อง น้องมาแล้ว
อืมเดี๋ยวให้ใส่คอลล่าเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ใครใครจำได้ไหม
พี่บอลใส่ให้หน่อย อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเค นิดนึงลูกนิดนึง
ให้พ่อใส่ให้พ่อใส่คอล่าให้น้องหน่อย
ใส่ข้อก่อนไม่ยอม
อูจะนั่งแต่ตัก
เออเจ้าตัวให้มันนั่งตักสิ
อืมคนเก่ง
ใส่
ฟื้นดีแล้ว
อืมใส่กัน ใส่กัน ใส่ข้อกันใส่ข้อหน่อยใส่ข้อน้อยใส่ข้อน้อยใส่ข้อน้อยเนื้อใส่ข้อน้อยเนื้อ
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมช่วยใส่นะครับ โอเคเดี๋ยวจับหน้านิดนึงนะนิดนึงลูก
เออ อืม
โอเค
นั่น
อืม
แล้วกูของปาก
โอเคครับ โอเคของมาเม่าเนาะ
อันนี้ ค่ะ
ตอนผ่าตัดก็เรียบร้อยดีครับ
ค่ะ
แผลก็จะอยู่ตรงใต้ท้องประมาณสองเซนเนาะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็ขูดหินปูนไปหินปูนก็จะเยอะตรงช่วงฟันกราม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับตอนนี้ก็
<laughs> เห็นอยู่
สะอาดแล้ว
ได้ค่ะไหนดมปากให้พ่อดมปากสิ <laughs> พวกเขามีกลิ่นปากอยู่
โอเค อืมโอเค แล้วก็หลังผ่าตัด อ่าเวลาแบบมีหิน่ปูนเยอะอะครับมันก็จะส่งผลต่อเหงือกอักเสบแล้วก็จะมีกลิ่นปาก
<laughs> ใช อืม ค่ะแล้วซีกไหนอะคะที่โยก
จะเป็นสันฟันข้างหน้า
พี่บอมดูหน่อยซีกไหน
แกดูหน่อยขอดูหน่อย
แต่ไม่ได้เยอะครับนิดนึงลูก
อ๋อแต่ไม่มีผลกับการเคี้ยวหรือว่าอะไร
ใช่ครับคือตอนเนี้ย
ของเขาใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้แย่จนขนาดหมอคิดว่าต้องเอาออก
อ๋อได้ค่ะ
ใช่ครับคือพอหินปูนออกไปพวกเนี้ยมันก็จะช่วยให้ ฟันมันโอเคขึ้น
ค่ะ
โอเคครับ
จูเจ็บขึ้นมาเลย
โอเคแล้วก็ปกติหลังผ่าตัดเนาะหมอจะทำนัดไว้สองสองใบ
<laughs> ค่ะ
อันเนี้ยอันแรกจะเป็นของวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เนี่ยหมอจะให้มาดูก่อนว่าแผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างแผลโอเคไหมมีบวมหรือเปล่ามีเลือดไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าแผลดีหมอก็จะให้เว้น
ค่ะ
อาจจะเป็นวันเว้นวันหรือถ้าไม่สะดวกมาก็สามารถอัปเดต แบบถ่ายรูปให้หมอดูก็ได้
ได้ค่ะ
แล้วก็อีกวันหนึ่งจะเป็นวันที่สิบสามจะลงเป็นพอดีอังคารหน้าเจ็ดวัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ก็จะเจอหมออีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อันเนี้ยหมอจะนัดไว้ตัดไหม
อืม ค่ะ
ใช่ครับปกติตัดไหมอ่ะหมอจะตัดช่วงสิบอ่าเจ็ดถึงสิบวัน
ค่ะ
ครับแต่หมอจะลงไว้วันที่เจ็ดก่อน โอเค
แล้วในนี้ที่เขาร้องคือเขายังเจ็บอยู่ใช่ไหมคะ
อาจจะเจ็บอยู่นิดนึงแล้วก็ยังอ้อนด้วย
<chuckles> เออแต่แต่อ้อนหนักมาก ปกติเขาเป็นเด็กอ้อนอยู่แล้ว <chuckles>
โอเคแล้วก็ส่วนของยาเนี่ย อันนี้คือหมอแบ่งให้แล้วเนาะ
ค่ะ
ที่เขียนว่าหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่เนี่ยคือหมอแบ่งให้แล้วไม่ต้องแบ่งอีกอืมก็กินครั้งละหนึ่งชิ้น
ต่อตัดให้แล้วได้ค่ะ ค่ะ
ครับวันละสองครั้งทั้งคู่เลย
ค่ะ
แต่ตัวที่มันเป็นเอ่อตัวเอ่อยาลดอักเสบเนี่ยครับยาลดอักเสบ
ค่ะ
จะหมดแค่สามวัน
ค่ะ
ครับส่วนยาที่เขียนว่ายาต้านแบคทีเรียเนี่ยจะพอดีตัดไหมคือเจ็ดวัน
ค่ะ
โอเค
อา
แล้วก็ของน้องหมอจะจ่ายเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นน้ำยาล้างปากหลังขูดหินปูน
เฮ้ยเหมือนของพ่อเลย <chuckles>
ใช่ อันเนี้ยจะช่วยลดพวกหินปูนที่จะเกิดใหม่
ค่ะ
ครับเวลาล้างก็คือ
ใช้ด้วยกันได้
ไอยายาตัวเนี้ยมันสามารถเข้าปากได้เนาะแล้วก็จริงๆกลืนได้นิดหน่อยแต่ไม่ควรให้กลืนเยอะเวลาล้างก็คือให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหมอให้อันนี้ไปด้วย
ได้ค่ะ
เวลาดูดให้พ่นออก อย่าพ่นเข้า
ค่ะ
งงไหมครับ
พ่นให้มันออกข้างปาก
ใช่
ออกมาทางนี้ให้มันฉีด
เวลาใช่พ่นลง
ค่ะ เหมือนให้ผ่านปากเฉยๆได้ค่ะ
ใช่ให้ผ่านปากแต่ออกไปข้างหน้า โอเค โอเคเนาะได้
ค่ะ อันนี้ให้กินน้ำได้เลยใช่ไหมคะ
ได้น่าจะหิวแล้วก็
เอ่อ น้ำเย็นอะไรเฮลซ์บลูบอยชงนิดหน่อยแบบนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ได้ครับไม่มีปัญหา
แล้วอาหารนะคะ
วันเนี้ยอาจจะให้อาหารอ่อนๆก่อน
อย่างเช่นไก่ต้มอะไรอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าเป็นอาหารเหลวของเขาดีกว่า
จริงๆคือเขากินอาหารเหลวดีกว่าครับ
ดีกว่า
วันเนี้ยอาจจะมีอาเจียนเนาะเป็นปกติเพราะว่าเป็นฤทธิ์ของยาสลบ
ค่ะ
โอเคแต่เขาหิวแหละก็วางน้ำวางอาหารปกติได้เลย
เอาน้ำให้กินดิเอาน้ำมา
โอเคแต่ก็จริงๆหมอยังไม่อยากให้ให้ป้อนเพราะว่าบางทีเขายังฟื้นไม่ดีเดี๋ยวจะสำลัก
อ๋อ ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวกลับไปตั้งใส่ถาด
ง่วงเขาหิว ได้ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังก็คือให้งดอาบน้ำก่อนเจ็ดวัน
ค่ะ
โอเคมีอะไรสงสัยไหมครับ
ก็เดี๋ยวรอถึงตัดไหมเสร็จค่อยอาบอย่างนั้นเลยได้ค่ะ
ใช่ ใช่
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคครับอันนี้เดี๋ยวหมอคิด ได้ครับ
ได้ค่ะ
ให้จะอุ้มก่อนใช่ไหม
ได้ค่ะเขาน่าจะอ้อน
โอเค
<chuckles> ไหนน้องมา
โทษนะ
มามานั่งสินั่งสิ นั่งสิอึ๊บ ให้แม่ดูหน้าหน่อย ให้แม่ดูหน้าคนเก่งหน่อย เดี๋ยว คนเก่งของแม่โอ้คนสวยร้องไห้หรือเปล่า คนสวยร้องไห้หรือเปล่าคะ หืม หืม ไหนให้แม่หอมหน่อย ให้แม่หอมหน่อยคนเก่งร้องไห้เหรอ คนเก่งของแม่เดี๋ยวก็หายแล้วเนาะ หืม อืมคนเก่งของแม่
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้จะมีเพิ่มค่าขูดหินปูนกับยาอีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบโอเครวมกันจะเป็นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ คือวันนี้จ่ายหนึ่งพันหนึ่งร้อย
เอ่อสองพันหนึ่งร้อย
อ๋อมีค่าทำหมันที่ค้างอีกพันหนึ่งแล้วก็ขูดหินปูนอีกพันแค่ค่ะ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวโอนค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ไป
ค่ะขอบคุณค่ะ หนึ่งพันหนึ่ง
สองพันสอง
อ๋อสองพันสอง
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
ยี่สิบ ใช่
ค่ะ ค่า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 ทำหมัน ค่าทำหมัน อีกหนึ่งพัน เดี๋ยวนะ แล้วก็ ขูด หิน ปูน ขูดหินปูนหนึ่งพันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วยาเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ยา หนึ่งร้อยยี่สิบ อืมทีเดียว ให้ส่งสลิปเข้าเข้าไหมไม่เป็นไรใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวหมอถ่ายไว้ก็ได้ ใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ยังมึนๆอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอเคครับ โอเคขอบคุณครับ เอ่อเดี๋ยวหมอปริ้นใบเสร็จให้นะครับ
ค่ะ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
โอเค ของมะเม่าจะเป็นที่เคลียร์ค่าผ่าตัดทั้งหมดรวมมัดจำไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นยาที่จ่ายของทำหมันเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายจะรวมอยู่ในสองพันนี้แล้ว
ค่ะ
ครับจะมีแค่ยาล้างปากกับตัวค่าขูดหินปูนเพิ่มเติมอีกหนึ่งพันบาท
ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับโอเค หลังจากนี้ถ้าเกิดมาดูแผลหรือว่ามาสมมติแผลเปียกเราจะมาเปลี่ยนแผลแล้วก็ตัดไหมเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปเลย ไปเลย ต้องให้เขาขึ้นก่อนปะ กลับมาอยู่บ้านแล้ว อาการก็จะหงอยๆหน่อย คนเก่งของแม่เดี๋ยวก็หายเนาะ ยังมึนยาสลบอยู่เหรอ ไหวปะเนี่ย อย่าเอาพุงไปโดนนะ นี่ไม่ถอดคอได้ให้ไหม
เจ้าของดูแผลไหมคะ น้องไม่มีเลียใช่ไหมคะ
อื
หรือว่ามีแบบ
ม
ลงไปไถ่ๆลงข้างล่างบ้างไหม
เมื่อวานเขามีแบบว่าเหมือนไปดมๆแต่เขาไม่ดึงนะคะ
อืม ไม่ได้ดื่มเนาะ
ค่ะ
เอาไง
หนูว่าอันเนี้ยเขาเลียได้
อืม
ใช่ถึงนะ <laughs> แต่ว่าตัวตัวเขาเองเหมือนเขาก็ไม่ค่อยเป็นแบบเด็กที่แบบอันนั้นที่บ้านเหมือนมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งเมื่อก่อนเขาก็ทำหมันนะอันนั้นเขาดึงยัน
ถึงแต่ว่าเดี๋ยวต้องคอยดู อืม อืม อ๋อ
ออกหมดเลยอ่ะ
คือรำคาญมากๆตอนนี้แบบ ยังอดทนอยู่อดทน อืมหายแป๊บนึงนะ
แต่นี่เขานอนแบบนอนผึ่งพุงทั้งวันเลยค่ะนอนหงาย
อ่าจะยังเจ็บพุงเวลานอนคว่ำเลยผึ่งไว้ก่อนเนาะ
ๆค่ะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน แผลแห้งดีค่ะไม่มีหนองไม่ได้บวมอะไรเนาะ
ไม่เป็นไร
ก็
อ๋อ
ระวังเรื่องเลียเรื่องโดนน้ำนี่แหละค่ะน่ากังวลค่ะ
ลูกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวคืนค่ะ
ก็
อืม
เหนื่อย
เจ้าของสะดวกมาดูวันเว้นวันก็ได้หรือว่าสะดวกทำแผลที่บ้านเองก็ได้นะ วันเว้นวันแต้มเบตาดีนแล้วก็คอยดูแผลแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้หมอก็ได้ว่าอันนี้ปกติดีไหมแล้วก็ มาทีวันตัดไหมก็ได้เพราะดูจากแผลเขาค่อนข้างที่จะ แห้งดีอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าทำแผลเองก็แค่
อ๋อ
ดูว่าไม่มีหนองไหลไม่ได้บวมผิดปกติแผลไม่แตกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คอยแต้มเบตาดีน ใช้ผ้าก๊อซตัดเป็นเล็กๆเข้าชิ้นแผลแล้วก็แปะ
อ๋อน่าน่าจะมาทำเพราะว่าก็ไม่มีอุปกรณ์เพราะว่าทำเองเขาก็ไม่ค่อยยอมด้วยใช่
ได้ ได้ได้งั้นมาทำก่อน อ่าไม่ค่อยอยู่ใช่ไหมได้ค่ะงั้นเดี๋ยวมาทำแผลวันเว้นวันนะคะ
ค่ะ แต่มามาเย็นได้ไม่เป็นไรเลิกงานมาได้ใช่ไหมคะ
รายละเอียดได้ ได้ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยว มันช่วยมันช่วย
แต่จริงๆอยู่บ้านก็ไม่ได้ใส่ให้เขานะคะ
ไม่ได้ใส่แต่ว่าเขาไม่ได้เลีย
ใช่ ไม่ ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ใส่ แต่ถ้าเกิดออกมาหน้าบ้านอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนคุณแม่คุณพอออกมาหน้าบ้านเนี่ยถึงใส่แบบกันเขาดึง
อ่าได้ได้ ได้ค่ะโอเค
มีแต่พี่อย่ามาเลียให้
เอออาจจะต้องระวังพี่นี่แหละได้
พี่อาจจะกลัวพี่เผลอดึงให้น้อง
อ๋อ
เนี่ยนอนเฝ้าตลอดเลย
กลัวน้องรำคาญ กลัวน้องรำคาญได้ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวทำแผลวันเว้นวันก่อนก็ได้นะคะได้ค่ะเดี๋ยววันนี้เรียบร้อยแล้ว
ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ไปกลับบ้านกันนะกลับบ้านกันนะ อันนี้คือแผลวันที่สองนะคะ เล็กลงแล้ว นี่คนนี้วันทั้งวันก็นอนอย่างนี้ นอนอย่างนี้ หืม หายวันหายคืนนะ คนเก่งของแม่
ครับ แต่แป๊บนึงหมาแบบว่าแป๊บนึง
มาล้างแผลครั้งที่สองแล้ว ดูสิคะ ตื่นเต้นไหม
อ๋อ
ฮัลโหลอะไรแก
หมอถามมาทำไมพุงดำจังคะ
ไม่มาจับไม่มาจับ
ให้แม่แค่คิดตัวกันดิ
จมูกแห้งแล้วจามออกมา อ่าถ้าจามหายใจออกมาเนี่ยไม่ไม่ได้เลือดนะคะแต่เกิดจากอากาศแห้งหรือว่าเขาไม่ได้
ชั่งน้ำหนักไหม
มีแบบที่นอนตื่นมาแล้วดูแล้ว
ข้าไม่ค่อยกินผอมลงแน่เลย อะไรลูก
สามจุดหนึ่งกิโลโอเคครับ
มานี่ไม่ฉี่มานี่
จำโรงพยาบาลได้นะ
ฉี่ซะลอกเลยนะ ฉี่ซะลอกเลย
มะเม่าไม่เดินไม่เดิน
ฉี่อะไรนะ
มะเม่าไม่เดิน
ถึงเวลาวันนี้แล้วเนาะหยดหู ดูหน่อยดูหน่อย รอ รอที่โปรแกรมใหม่
เดือน
หยด
เขาฉีดก่อนเดือน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ฉีดก่อนสองเดือนค่ะ ตอนนั้นวันนั้น
น้องเกิดเดือนสี่
สิบสามสิบสามเดือน
อ๋อเขายังอายุไม่ถึงสามเดือนดีนะคะ วันนี้ก็เลยก็ยังไม่ถึงสามเดือนก็ยังไม่ถึงก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย เป็นวันที่ยี่สิบสามสะดวกไหมคะ หรือว่า
เดี๋ยวถ้าเผื่อใกล้วันฉีดคุณให้บอกจะโทรมาบอก
ได้ค่ะประมาณนี้นะ
อันนี้หยดหลังก็ต้องตรวจอีกรอบไหม
อ่า ความจริงหยดรอบที่สามก่อนแล้วก็นัดดูอาการหลังจากหยดรอบที่สามสักหนึ่งสัปดาห์ก็ได้ค่ะ อาจจะได้ตรวจหลังแบบหยดจะได้ดูว่า สามครั้งเนี่ยพอไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวค่อยเอ่อตรวจอีกทีเพราะว่ามันก็ เอ่อคิดว่าให้ให้ครบโปรโตคอลไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเป็นต่อเดือนก็ได้ตรวจทีเดียวแล้วตอนเปลี่ยนเลยก็ได้ไม่งั้นเราก็ถ้าไม่เจอเอ่อถ้าเจออีกยังไงก็ต้องหยดอีกหนึ่งตาอีกสองสัปดาห์แล้วก็เสียค่าตรวจด้วย
นิดเดียว หายนิดเดียว เดี๋ยวก็หาย
โอ้ยหายแล้ว
แล้วสรุปด็อกเตอร์ไม่กิน
แล้วเริ่มแล้ว
ไม่ได้ทำอะไร
หันมาดูนาฬิกาจะเริ่มงาน หันไป งั้นทำกำลังดี
ไม่อยากเลิกงาน
อย่าเลิกตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะ ไม่มันเร็วเกินไป เอา
เราได้ตอบ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่มีความหมายใดๆมือขวา แนบอกซ้าย
ตัดไหมค่ะตัดไหม
สามโล อืม
มันสวัสดีเราทำไม
เขาจะชวนมาเล่นด้วย
ยังยังยังไม่ค่อยตื่น
<laughs>